คุณผู้ชมกำลังประสบปัญหากับคอมตัวเองที่สเปคไม่แรง แต่อยากเล่นเกมระดับ AAA หรือไม่ ไม่ต้องห่วงนะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีโปรแกรมตัวนี้อยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอมาแนะนำตัวโปรแกรม GeforceNow นะครับ เป็นโปรแกรมที่เราสามารถเล่นเกมระดับ AAA ได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการอัปเกรดคอมแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมนะครับ มีอินเทอร์เน็ตความแรงระดับปานกลางก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังกังวลว่าถ้าเกิดว่าเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วจะต้องดาวน์โหลดเกมเข้าเครื่องหรือเปล่า หายห่วงได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะโปรแกรม GeforceNow เป็นการเล่นผ่านระบบคลาวด์จึงไม่จำเป็นจะต้องใช้การดาวน์โหลด หรือว่าเนื้อที่เพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นเกมผ่านโปรแกรม GeforceNow ดูนะครับว่าจะสามารถเล่นได้ไหลลื่น หรือว่าภาพคมชัดมากแค่ไหนนะครับ เรามาดูที่เกมแรกกันเลยนะครับสำหรับเกม Forza Horizon 5 นะครับ เป็นเกมแนวแข่งรถนะครับผมที่บอกเลยว่าภาพสวย แถมเป็นเกม Open World อีกด้วยนะครับ จากการเล่นนะครับผมต้องบอกเลยว่าภาพคมชัดระดับ Full HD หรือว่า 1080p นะครับ frame rate เนี่ยนิ่ง ๆ เลยนะครับที่ 60 frame rate และไม่มีอาการหน่วงแต่อย่างใดนะครับ คือเน็ตระดับกลางๆ ก็ยังสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างไหลลื่นเลยนะครับ ส่วนกราฟิกภายในเกมนะครับ ตัวโปรแกรม GeforceNow ได้ทำการปรับกราฟิกขึ้นแบบสุดขีดเลยนะครับ คือสวยเท่าที่จะสวยได้แล้วนะครับ แน่นอนครับว่าความชัดระดับ 1080p นะครับ เหมือนกับเล่นในคอมตัวเองไม่มีผิดเลยนะครับ เกมต่อไปนะครับ เป็นเกมใหม่ที่ผมนี่อยากจะเล่นมานานแล้วนะครับ ก็คือเกม Clair Obscur Expedition 33 นะครับ แหมชื่อยาวไปไหนเนี่ย เป็นเกมแนว Turn Based RPG นะครับผมที่ภาพสวยมากนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ก็ถือว่ากินสเปคอยู่พอสมควรนะครับ ใครที่คอมไม่แรงนะครับ ก็อาจจะเล่นยากนิดนึง แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับโปรแกรม GeforceNow นะครับ เพราะตัวโปรแกรมก็ยังสามารถรันได้อย่างสบายๆ แถมตัวเกมได้มีการปรับกราฟิกที่สุดเลยมากๆทำให้กราฟิกออกมานั้นดีเยี่ยมเลยนะครับ ในระดับ Full HD ซึ่งผมเองก็มี PC Game Pass นะครับในการโหลดเกมนี้เข้าคอมตัวเองนะครับ แต่ตอนที่เล่นกับคอมตัวเองโดยไม่ใช้โปรแกรม GeforceNow ปรับ low ก็ยังเล่นกระตุกนะครับ แต่ต่างกับ GeforceNow ที่เล่นอย่างลื่นเลยนะครับ และใครที่มีจอย controller นะครับ ก็ยังสามารถใช้เล่นคู่กับโปรแกรม GeforceNow ได้อีกด้วยนะครับ และอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมได้ลองเล่นไปก็คือเกม Stalker 2 Heart of Chernobyl นะครับ โดยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่กินสเปคมากเลยนะครับ แต่ว่าภาพสวย โดยเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เล่นผ่าน GeforceNow ก็ต้องบอกเลยว่าปรับภาพต่ำก็ยังกระตุก และก็เรียกได้ว่าเล่นแทบไม่ได้เลยดีกว่านะครับ แต่พอได้ลองเล่นในโปรแกรม GeforceNow นะครับ ตัวเกมได้มีการปรับกราฟิกถึงขั้น Epic เลยนะครับ ผมไม่ได้โกหกครับ มัน Epic จริง ๆ นะครับ ถึงกับที่ว่า โอ้โห นี่เหรอภาพเกมที่โคตรสวยที่เขาว่ากันนะครับ แต่ frame rate นะครับอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับด้วยความที่ผมเนี่ยสมัครตัวรายเดือนแบบ Lite นะครับก็คือ Performance ทำให้ตัวเกมเนี่ยอาจจะยัง run ประสิทธิภาพได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้รายเดือนที่ตัวแพงที่สุดเนี่ยผมว่าเล่นลื่นๆแน่นอนนะครับ และนอกจากที่เราจะเล่นในคอมแล้วนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถพกพาไปเล่นนอกบ้านได้นะครับ หรือเรียกได้ว่าเล่นบนมือถือดีกว่านะครับผม อันนี้ผมก็ได้ลอง GeForce Now บน iPad Air 5 เหมือนกัน ผลปรากฏว่าเล่นไม่ต่างกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ คือมันยังลื่นอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่ผมต่อเน็ตนอกบ้านนะครับ เน็ตอาจจะไม่แรงมาก frame rate ก็เลยอาจจะดูกระตุกนิดนึง แต่ก็ถือว่ายังเล่นได้ลื่นอยู่นะครับ เกมที่ผมทดสอบบน iPad Air 5 ผ่าน GeForce Now นะครับ ก็จะมีในส่วนของเกม Call of Duty นะครับผม Clair Obscur Expedition 33 และก็ในส่วนของเกม Forza Horizon เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเล่นได้แบบสบายๆ ไม่มีที่ตินะครับ ขอแค่เน็ตแรงระดับปานกลางก็พอนะครับ ถ้าเกิดว่าเน็ตไม่แรงมากเนี่ยอาจจะมีช่วง frame rate ตกบ้าง แต่ก็ถือว่าแก้ขัดได้ดีอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็แนะนำนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยพกจอย controller แบบบลูทูธไว้ 1 ตัวนะครับ เพราะเวลาเล่นแบบ touch screen เนี่ยบอกเลยว่าลำบากนะครับ เวลาเราจะเล่นเกมแนว First Person อย่าง Call of Duty เนี่ยก็หันแทบไม่ได้เลยนะครับ หรือว่ายิงใครแทบไม่ทันเลยนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโปรแกรม GeForce Now นะครับ หากคุณผู้ชมสนใจนะครับ ก็ยังสามารถเข้ามาทดสอบช่วง beta ของโปรแกรมนี้ได้อยู่นะครับ จนถึงวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ยังไงใครที่ได้ลองแล้วนะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์บอกต่อกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ